ครับผมนะครับอ่าวันนี้นะฮะจากทางเพจช่อง YouTube ของเรานะฮะก็เดี๋ยว วันนี้นะครับมารีวิวสินค้าเป็นเฮลิคอปเตอร์บังคับวิทยุ นะครับก็จะเป็นในรุ่นไซส์เล็กนะฮะรุ่นนี้ถ้าใครเป็นคอของเล่นบังคับวิทยุก็จะ เห็นอยู่แล้วนะครับตามเว็บไซต์ก็จะ มีตัวนี้โชว์ขึ้นมานะครับแต่ถ้าเป็นรีวิวไทย นะครับก็จะยังไม่มีนะครับก็ซึ่งผมก็ จะมา สาธิตและทดสอบและการทำรีวิวให้ชม ว่าแตกต่างจากฮอไซส์เล็ก ที่เป็นสเกลเดียวกัน มีข้อแตกต่างอย่างไร นะครับ มีจุดน่าสนใจยังไง นะครับอ่าก็จะมาอธิบายในคลิปนี้นะครับพร้อมกับทดสอบไปในตัว นะครับ ก็อันนี้นะครับจะเป็นยี่ห้อของ ดับเบิลยู แอล Toy กับ เอ็กซ์ เค นะครับก็คือ บริษัทรวมกันช่วยร่วมร่วมกันทำนะฮะ ในรุ่นนะฮะ Angle นะครับ เอ็กซ์ เค เค หนึ่งสองเจ็ด นะครับระบบอ่าหก หกแกนไจโร นะครับ ระบบ สี่ Channel ฮะแล้วก็มี แบตเตอรี่นะครับเป็น High Battery ก็คือ ถ้าเป็นฮอจิ๋วทั่วไปก็จะระยะเวลาการบินจะอยู่ที่ประมาณ ห้าถึงหก นาที นะครับคือรุ่นนี้ เขาการันตีไว้ที่หน้ากล่องนะครับว่าประมาณ สิบหก นาที นะครับแต่โดย ของผมผมจะชอบเผื่อไว้นะครับก็ ทำใจไว้ประมาณสัก สิบสี่ นะครับก็ถือว่านานอยู่นะฮะ มิติตัวลำนะครับ ยี่สิบ เซนความกว้างของใบพัด ยี่สิบ เซนครึ่งนะครับ ความยาวของลำตัวก็ สองร้อยแปดสิบ มิลนะครับก็เกือบ สามสิบ เซน นะ ข้อดีของตัวนี้คือมอเตอร์หลังนะครับ ถ้าเป็นรุ่นเก่าๆเวลามอเตอร์หลังเสียเปลี่ยนมอเตอร์ก็ต้องบัดกรีใหม่ ของรุ่นนี้มันเป็นซ็อกเก็ตนะฮะก็คือดึงเปลี่ยนมอเตอร์ เองได้เลยนะครับก็คือมันไม่ยุ่งยากนะฮะ ครับ ประมาณนี้ กล่อง โอเค อ่าอันนี้ก็จะมีแบตเตอรี่นะครับมาให้หนึ่งก้อนเท่านั้น สายชาร์จ ยู เอส บี อุปกรณ์นะครับก็มีเมนเกียร์สำรอง ใบพัดหางสำรอง ไขควงหกเหลี่ยม ใบพัดหลัก นี่ก็เป็นตัวลำนะ ครับ ก็จะ ยึดมาด้วย cable tie ก็ต้องตัด cable tie ออกนะครับ ว้า ร่วง นะ เก็บอุปกรณ์ โอเคนะครับ นี้เป็นตัวลำ เดี๋ยวมาดู รีโมทคอนโทรล รีโมทคอนโทรลตัวนี้ก็จะเหมือนเหมือนกับพวก วี เก้าหนึ่งหนึ่ง แต่เปลี่ยนไปก็คือตัว stick นะครับ มันก็จะดูมาตรฐานแล้วก็เป็นล็อกของใครของมันทำให้แบบ control ได้ง่ายอ่ะ ถ้าเป็นฮอจิ๋วในโมเดลเดียวกันมันจะเป็นเหมือน เหมือนเขาเรียกว่าอะไร เหมือนลูกหมากอะนะครับ มันโยก มันไม่ใช่ล็อกใครล็อกมัน มันไปได้ทั่ว แต่ถ้าพวกนี้คือมันล็อกใครล็อกมัน หรือจับเล่นงี้ก็ได้นะครับ ตามถนัด อันนี้จะเป็นคู่มือ คู่มือเป็นภาษาจีนนะครับ ถ้าใครถามหาคู่มือภาษาไทย นะครับ ก็ ไม่มีนะ เพราะว่าของเล่นพวกนี้ส่วนมากจะผลิตที่จีนนะครับ ภาษาพื้นฐานก็จะมีภาษาท้องถิ่น ภาษาต้นสังกัดคือภาษาจีน กับภาษากลางก็คือภาษาอังกฤษ เพราะฉะนั้นการดูรีวิวก็ จะช่วยได้ส่วนหนึ่งนะครับสำหรับการเล่น ส่วนอุปกรณ์นะก็ตามที่ผมบอกไป นะครับ ก็ไม่ต้องถามว่าแถมอะไรไหมนะครับ ก็ตามนี้ จะใช้ถ่านเยอะหน่อยนะครับจำนวนหกก้อน ก็ใช้ครั้งหนึ่งก็เล่นเป็นเดือนอะ รุ่นนี้มันจะมีระบบ auto take off นะครับ ก็คือกดปุ๊บบินขึ้นอัตโนมัติแล้วก็ล็อกความสูง มีระบบ High Speed นะครับ เป็น Low High แต่หน้าจอดิจิตอลตัดออกไปนะครับ ถ้าเป็นพวก วี เก้าหนึ่ง จะมีหน้าจอดิจิตอลตัวนี้ก็จะไม่มี เพราะมันไม่ได้จำเป็น ตัวลำจะเป็นสีส้ม นะครับ โมเดล เดียวกับพวก วี เก้าหนึ่ง เอส นะครับ อะไหล่ใช้ด้วยกันได้ แต่คือพวกนี้มันเป็นซ็อกเก็ต มันเป็นปลั๊กเสียบนะครับ ไม่ต้องบัดกรีเวลาซ่อม แต่อะไหล่ใช้ด้วยกันได้นะครับ เป็น servo สองตัวนะครับ บอร์ดแยก ก็โอเคนะครับ servo แยกกับบอร์ดมันซ่อมง่ายดีนะครับ วี เก้าหนึ่ง พวกตัวเก่ามันอยู่กับบอร์ดเลย พังก็เปลี่ยนยกบอร์ดอ่ะ อันนี้ก็ยังซ่อมง่ายอยู่ ลูกตุ้ม balance ไม่มีนะครับ เป็น flybar เป็น เอฟ บี แอล ก็คือระบบรักษาการทรงตัวแบบอิเล็กทรอนิกส์ เสียบแบตเข้าไปนะครับ พร้อม on ทำงานนะฮะ ไม่มีสวิตช์นะครับ เปิดรีโมทดัน stick ขึ้น โยกขึ้นลงหนึ่งครั้ง เป็นการจับคู่ แล้วก็ลองเลี้ยวดู นี่นะครับ ขยับดูก็จะเป็น servo ก็ทำงาน อันนี้ก็พร้อมบิน สังเกตนะครับ stick ข้างซ้ายเนี่ย ส่วนมากมันจะคือคันเร่ง แต่ว่ามันอยู่ตรงกลางไม่สามารถที่จะเร่งขึ้นได้นะครับ เหมือนรุ่นเก่าๆ คือพวกนี้ต้องกดปุ่ม Auto Take Off นะครับ อ่า ทดสอบ กดนะครับ นี่นะครับ มันก็จะบินขึ้น จากนั้นเราก็ control อันนี้คือมันจะล็อกระดับอยู่แค่นี้นะครับ เราก็จะเล่นมือเดียวนะครับ ในการ control ได้นะครับ ถ้าเป็นรุ่นเก่าก็คือบางครั้งมือใหม่ก็เล่นยากก็ต้องคอยเลี้ยงคันเร่งด้วยนะครับ เนี่ยถ้าเป็นรุ่นเก่าต้องเล่นคอยเลี้ยงคันเร่งสองมือรุ่นนี้ก็จะล็อกไว้ แล้วก็เล่นมือเดียวได้เนี่ยนะครับ คอย control เอียงซ้ายเอียงขวาเดินหน้าถอยหลังนะครับ ข้างนี้ก็หมุนตัวเนี่ยนะครับนะครับ ก็ control เลี้ยงเลี้ยงมาข้างหลังนะครับ สมมุติจะลงใช่ไหมเลี้ยวมาปุ๊บแล้วก็กดไอตัวปุ่มที่ผม take off เมื่อกี้เนี่ยนะครับอ่าเลี้ยวมาแล้วก็กดปุ๊บมันจะลงอัตโนมัติเลยเนี่ยนะครับ แล้วกดอีกทีก็จะขึ้น อันนี้ก็จะเป็น low high ก็กดอีกทีปุ๊บนี่ทีนี้มันจะเร็ว ตอบสนองนี่จะเร็วเนี่ยนะครับ ถ้ากดอีกทีก็จะเป็น low เนี่ยมันจะหน่วงนะฮะ จะหน่วง control ง่าย ถ้าโหมด S ก็คือมันจะเร็วหน่อย คือเหมาะสำหรับสู้ลมหรือคนที่เก่งแล้วทดสอบนะครับ การเดินทางอะไรเงี้ยแจ๋วนะครับ ฮอจิ๋วนะ ไม่ต้องอยากจะไปบินไกล สามร้อย สี่ร้อย เมตรนะครับ มันจะมองไม่เห็น คือรัศมีควบคุมก็ ห้าสิบ เมตร สามสิบ เมตร ถ้าตาดีหน่อยก็ได้สูงสุด ร้อย เมตร นะครับ ครับดันขึ้นไปก็นี่นะครับ ความสูงระดับนี้ก็พอมองเห็น ข้อดีของมันคือมันจะไม่ไต่ระดับไปทั่วนะครับ คือล็อกความสูงแล้วอยู่แค่ไหนก็แค่นั้น อย่างอันเนี้ยผมดันไว้แค่นี้มันจะอยู่แค่นี้นะครับ ก็ control เลี้ยงอยู่แค่นี้นะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะเอาลงมานะครับ ลดระดับลงมาหน่อย คือจะบินให้ชมว่า สรีระของการบินเป็นอย่างไร ครับนิ่งนะครับ ถ้าเป็น flybar คือมันจะแบบ เวลาเราเลี้ยวเนี่ยมัน เวลาเราเลี้ยวอย่างเงี้ย มันจะคอกแคกไปคอกแคกมาแล้วจะให้เสียอาการคือตัว ลูกตุ้ม flybar มันจะไปฟาดกับหัว ทำให้ฮอตก ตัวนี้ก็นิ่ง รอบมอเตอร์ต่ำนะครับ มันประหยัดแบต เลยทำให้บินได้นาน ก็คือ เอ็ก เค เค หนึ่งสองเจ็ด นะฮะ ก็คือผมยังมั่นใจว่าณเวลานี้ก็ยังเป็นรีวิวไทย ช่องแรกอยู่นะครับสำหรับรุ่นนี้ เดี๋ยวครับ เดี๋ยวนะครับก็เดี๋ยวจะค่อยๆดึงกลับมา แล้วก็ค่อยๆลงจอด รุ่นนี้ถ้าลงจอดแบบแมนนวลก็ได้นะครับ ไม่ต้องลงจอดออโต้ ค่อยๆเลี้ยงคันเร่งลงนะครับ เป็นไงบ้างครับนะฮะสำหรับ เอ็ก เค เค หนึ่งสองเจ็ด นะครับ ตัวนี้ก็ราคาเฉียดเฉียด สองพัน นะครับ จะอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ก็จะอยู่ราคาจะแน่นอนอยู่ที่คลิปวิดีโอ นะครับ ก็ไม่เคยแก้ไขเปลี่ยนแปลง นะครับ โอเคครับผม